สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับ Atomic UR ประกายแสง NuTTy ฮะเราอยู่ในดีพิบัติโดบอดีเอ็กแล้วนี่ครับอาวุธเฉพาะมาแล้วครับปลอกมือดวงดาวสามดาวนะครับผมเออมาเอฟเฟกของมันเพิ่มอะไรบ้างนะครับผมต้องไปดูที่ ulti ของเขานะครับ ulti ของเขาก็สร้าง damage ด้วยการโจมตีต่อเนื่องห้าครั้งแก่ เป้าหมายทุกตัวนะไม่ใช่เป้าหมายรายเดียวนะ สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับแล้วก็การโจมตีครั้งสุดท้ายจะมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้ติดชำนาญบทขยี้สองรอบและอัตราลด damage ลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อถูกโจมตีนะครับพลังโจมตีของอะตอมิกจะเพิ่มบทขยี้ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสามารถซ้อนทับได้สามชั้นนะครับไม่รวมกับบทขยี้ธรรมดาด้วยนะครับผมนี่คือเอฟเฟกต์ของอาวุธเฉพาะสามดาวนะครับแล้วอะตอมิกพี่บัตตอนนี้คือห้าดาวแล้วด้วยนะแล้วก็สี่ดาวม่วงนะครับผมเดี๋ยวทำคลิปแยกอีกทีเรื่องห้าดาวนะครับผมว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมเรื่องห้าดาวจะเป็นยังไงแต่ตอนนี้อาวุธเฉพาะมันมาก่อนแล้วเดี๋ยวรีวิวอาวุธเฉพาะทีมที่จัดตอนนี้บอกเลยว่าโหดจัดๆจริงๆเพราะว่า เพราะว่าเดี๋ยวก็ทำคลิปแยกเหมือนกันนั่นก็คือทีมพลังสามร้อยห้าสิบล้านแล้วนะครับทีม full team ของพี่บัตนะครับก็จริงๆคอโบลอสเนี่ยก็คือใช้เลเวลสองเลเวลสองเลเวลสี่ได้นะแต่ว่าใช้เลเวลหนึ่งพอนะครับผมตรงนี้นะครับอ่ะไปเริ่มจับคู่กันเลยไปดูความอลังการของอะตอมิกแล้วกันเอาละเราจะได้แบบเพราะว่าตอนมันได้เปิดก่อนจะเล่นยังไงได้ยังไงก็ได้เห็นเอฟเฟกต์อลังการสุดอลังการของอะตอมิกนะครับผมอาวุธเฉพาะสามดาวลุยครับ มาครับตรงนี้แน่นอนว่าเปิด ulti ทุกคนนะครับแล้วก็ speed ของโซนิกแล้วอยู่ฝั่งสีฟ้าด้วยนะครับผมได้เปิดก่อนอยู่แล้วแต่อะตอมมันจะลัด turn มาครับ มาครับอะตอมิกวิชาดาบแสงดาวประกายแสงมาจุบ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 มันต่างจากเดิมยังไงครับ มันต่างจากไม่มีอาวุธเฉพาะยังไงครับ ก็คงสวยขึ้น หรือเปล่าอ่าไปครับตรงนี้น่าจะจบไวจัดๆนะฮะแต่เขามีฟินิกแมนนะเอาละครับมาครับคิงครับสิงความหวังหวังหวังนี่อย่างคิงเนี่ยเห็นเลยว่านาฬิกาของเขามันส่องแสงนะครับแต่ว่าอะตอมิกเนี่ยอย่างกระบองเหล็กเนี่ยเห็นว่าไม่มีอุกกาบาตลงมาเป็นสีออร่าสีทองนะแต่อะตอมเนี่ยอะไรออร่าสีทองอะไรวะอันไหนเอ่ย อันไหนอะ ต่างกันที่มีดาวครับแค่นั้นเองเหรอ
どんどん行くよ。
รู้สึกมันไม่ค่อยต่างเท่าไหร่เลยแต่ว่าก็ตามนั้นครับสิงความหวัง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 แล้วก็ได้ลุยต่อนะได้ลุยต่อนะฟาดกระหน่ำซัมเมอร์เซลป้าบป้าบ แล้วก็โอ้โหชำนาญกระหน่ำนี่ไอ้ชำนาญบทขยี้นี่ทำให้กระบองเหล็กฟาดแรงขึ้นอีกนะแล้วก็นี่ฮะ stack จากกับอืมอะตอมครับบอกเลยว่าหายหมดครับ บอกเลยว่าหายหมดครับตรงนี้โอ้โห อะตอมฮะต่างกันที่มีดาวของแท้และแน่นอนของจริงฮะเดือนหน้าไม่ใช่เกวินเหรอเออเดือนหน้าเกวินนี่หว่าลืมลืมลืมเดือนหน้าเกวินครับ
どんどん行くよ。どんどん行くよ。
เกวินก็ดีครับเกวินก็ดีพี่ก็กะจะเอาอยู่นะครับผม ตรงตรงอีกขี้ย่งไปครับโอ้โหหายหมดแน่นอน หายหมดแน่นอนจังหวะนี้ไม่มีตัวละครอยู่ในทีมแล้วนอกจากชุบชีวิตของฟินิกแมนครับ เอาละครับโอ้โหแล้วหลอดเลือดคูณยี่สิบครับบอกเลยว่าอะตอมนี่ไม่ตายง่ายๆแน่นอนครับปืนใหญ่คำรามถล่มดวงดาวล้างจักรวาลยัดหน้าไปอีกทีหนึ่งฮะตรงนี้ฮะโอ้โหไปหวันครับซุยริวเกิดขึ้นมาใหม่ครับตรงตรงอีกขี้ยงสวนมาไหมไม่ครับโดนรับแรงกระแทกจากฟาดกระหน่ำมาก่อนตรงนี้ก็ไปหวันอีกเช่นเคยครับโอ้โหนอนกับพื้นครับโซนิกครับพึ่งมาครับพึ่งกลับมาในสนามครับหาฝนสังหารปามานะจุดๆนี้ก็ไม่หวั่นอยู่แล้วครับตรงนี้ โอเคโบรอสเกิดขึ้นมาใหม่โฮเซโฮโคโฮ โบรอสจะมี return อีกไหมฮะ ต้องรอลุ้นว่าจะเอาเข้า support hero หรือเปล่านะอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมกระบองเหล็กกับเข้ามาในสนามอีกรอบหนึ่งโดนอะตอมตีธรรมดาครับตายไปเลยครับ โอ้โหตีธรรมดาตายไปซะ ตัวแก้โซนิก ต้องเอาอยู่แล้วล่ะครับตัว buff ความเร็วด้วยอ่าเอามีโค้ดด้วยนะครับยี่สิบสี่ โอ พี เอ็ม จูนนะครับขอบคุณน้องฮาร์เลย์ด้วยครับผมโอเคชนะอย่างง่ายดายนะครับผมไปลุยกันต่อครับตรงนี้ครับเราจะได้เห็น ulti จาก อะตอมิก อะตอมิก UR เรื่อยๆนะอาวุธเฉพาะสามดาวนะครับผม ไปครับ มาครับตรงนี้ ก็แน่นอนครับเปิดก่อนเหมือนเดิมมีฟินิกแมนครับเหมือนเดิมเป๊ะๆเด๊ะๆไม่มีอะไรเพิ่มเติมแน่นอนครับ ไปครับตรงนี้ครับ ฮึบ ดาบวิชาดาบแสงดาบกายแสงแล้วตีปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ แล้วก็ติดชำนาญบทเฮ้ยเขาข้างหลังเขาไม่ติดด้วยว่ะ ข้างหลังเขาไม่ติดนะครับสัตว์เสดกระจีหาฝนสังหารปลาเป็นนักจุดนี้ แล้วก็ติดอืมเผาไหม้แบบพิเศษกันไปแล้วก็มาครับ สิงความหวังหวังหวังปราบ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  อยากเห็นคิงอะตอมบัวลอสเวียนหกตัวครับ เฮ้ยเอาจริงป่ะ ทำได้นะ ทำได้นะ เดี๋ยวลองดูไหม เดี๋ยวลองดูไหม แต่ต้องมีกระบองด้วยมั้งไม่งั้นไม่ไหวป่ะ <laughs> เออเดี๋ยวไปลองเดี๋ยวไปลองส่งตัวอีกให้ย่งครับโอ้โหหนักจัดเลยฮะอย่างนี้ครับสิงความหวังหวังหวังมาอีกฮะ ผมบอกเลยว่าไล่ ulti แค่ turn แรกนี่ก็น่าจะจบแล้วหรือเปล่าครับ โอ้โหแต่มันมาเดือนหน้าตั๋วไม่พอครับโอ้ผมจะว่าจะดองคิง return นะโอเคครับ ต้องใช้คอปู่บอมครับพี่นัทจริงเหรอ คอปู่บอมนี่ดีจัดใช่ไหม ตอนนี้เพราะว่ามันก็เพิ่มหลอดเลือดสีขาวให้ทุกคนอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นคิง หรือว่าตัวมันเองก็ตามใช่ไหม มาครับส่งตัวคือโย่งครับมันมังกรเหินนภาฟ้าลิขิตตรงนี้เออน่าสนใจว่าเอาตัวละครไปแค่นั้นก็น่าสนใจครับ โอ้โห โอ้โห ทั้งชำนาญบทขยี้ทั้งกระดูกหักสีทอง ไม่เหลือหรอครับตรงนี้ แล้วไล่อันตีมาอีกครับโอ้โหใครจะไปเล่นกับพี่แกครับ ใครจะไปเล่นกับพี่แกครับตรงนี้ โว้ยรัดช่าอีกแล้วโอ้โหไปหวันครับ เออเดี๋ยวอาวุธเฉพาะจะไปโผล่ในนี่นะโอ้โหแค่ติดเผาไหม้ก็ตายแล้ว โอ้โหโดนต่อครับเดี๋ยวไปรีวิวในดวลเรียลไทม์ด้วยนะว่าอาวุธเฉพาะของอะตอมมันจะโหดขนาดไหนนะครับผมคอบอมกระบองอะตอมโซนิกร่าง SSR จริงเหรอเอางั้นเลยเหรอ เอางั้นเลยเหรอ โอ้โหตายรัวๆสวนคืนกลับมาแต่ดูหลอดเลือดเขาสิครับดูหลอดเลือดเขาสิครับโอ้โห หลอดเลือดแบบเบิ่มๆมายัดหน้ามารับแรงกระแทกจังหวะนี้คิดว่าจะมีปัญหาอะไรไหมครับ ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ โอ้โหหลอดเลือดยังคูณยี่สิบอยู่เลยครับทำเป็นเล่น ทงทงอีคิโยงมาเรื่อยๆครับ ไม่หวั่นไม่หวั่นมามากครับ สิ่งความหวัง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 ซุยริวจากตัวที่เขาว่าจะตกเมตาเพราะปิดกระบองไม่ได้ตอนนี้กลายเป็นกระบองตกไปก่อนกับ กับเฮลไฟเฟมเอาเหรอซุยริวยังเล่นได้อยู่เหรอ เอาเรื่องนึกว่าจะปักหมุดเอาไว้เผื่อคนถามโค้ด อ่าปักหมุดก็ได้โอ้โหพูดมาขนาดนี้ก็ปักหมุดก็ได้ครับ จัดไปน้องฮาเล่ เรื่องความหวัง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  เปล่าพอดีอัดคลิปอยู่ไม่ใช่อะไรน้องฮาเล่ครับอัดคลิปอยู่ครับก็เลยแบบอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยละกันอะไรอย่างนี้ เห็นความหวัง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 เฮ้ยแต่ทีมนี้ยืนได้นานอยู่นะผ่าน turn แรกไปได้นะ ผ่าน turn แรกไปได้นะทีมนี้นะ เอาเรื่องนะ เอาเรื่องอยู่นะ อุ้ยฟินิกแวร์วิหกดีวิหาครับแต่ก็ไม่มีปัญหาหรือเปล่าครับมันหมดรอบแล้วครับตรงนี้ครับ หลอดเลือดสีขาวยังคูณยี่สิบคูณสิบเก้าอยู่เลยครับทีมพิบัติครับ ตรงนี้ครับกลับเข้ามาในสนามใหม่อีกรอบนึงแล้วก็มาแล้วครับวิชาดาบแสงดาวประกายแสงป้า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 เปี้ยงไปตรงนี้ ร้อยหกสิบแปดล้านโดนสนามแรงบิดไปอีกครับโอ้โหหนักจัดๆเลยครับ หาฝนสังหารปามานะจุดๆนี้อีกทีนึง ไม่น่าเหลือครับตรงนี้ครับโอ้โหโดนไล่กันตีครับเสียงความหวัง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 กึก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 นี่หมู่หมู่ดวงดาวจะมาจะมากันครบแล้วนะ หมู่ดวงดาวกันมาจะมาครบแล้วนะครับตรงนี้ฮะโอ้โหพี่บาสจัดทุกตัวแน่นอนแล้วมาครับวิชาดาบแสงดาวจะปิดจ็อบตรงนี้เลยหรือเปล่าปาดปาดปาดไปแล้วก็อีกทีหนึ่งไหมโอ้โหไม่มีแล้วเหรอทงทงอีกยงจบเกมครับ เรียบร้อยฮะโอ้โหประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอาวุธเฉพาะกับ Atomic UR ประกายแสงนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ยังไงกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ